สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันนี้ซึ่งเป็นเช้าอีกเช้าวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาดูใน พระคำของพระเจ้านะครับต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็ได้พูดถึง ความสัมพันธ์นะครับที่ดีและเป็นการนำมาสู่พระพรของพระเจ้า นะครับ เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์เนี่ยเราก็มีความปรารถนานะครับทุกคนก็มีความปรารถนาที่เราจะมี ที่เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับไม่ว่าจะคนในครอบครัวไม่ว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรารักษาแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยโดยเฉพาะสามีและภรรยาเนี่ยผมเชื่อว่า เราจะได้รับพระพรของพระเจ้าแล้วก็เป็นครอบครัวที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเป็นครอบครัวที่พอพระทัยพระเจ้าพอพระทัยนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูต่อจากเมื่อวานนะครับจากข้อที่10ถึงข้อที่21ด้วยกัน
แต่ชายนั้นไม่ยอมค้างคืน เขาจึงลุกขึ้นเดินทางไปพร้อมกับภรรยาน้อยและลาคู่หนึ่งที่ผูกอาน จนถึงที่ตรงข้ามเมืองเยบูสคือเยรูซาเล็ม เมื่อพวกเขามาใกล้เมืองเยบูสก็บ่ายมากแล้ว คนใช้จึงเรียนนายของเขาว่า ให้เราแวะเข้าเมืองนี้ของคนเยบูสเถิด และให้เราค้างคืนอยู่ในเมืองนี้แหละ แต่นายของเขาตอบว่าพวกเราจะไม่แวะเข้าเมืองของคนต่างด้าวผู้ไม่ใช่คนอิสราเอล แต่จะผ่านไปยังเมืองกิเบอา เขาจึงบอกคนใช้ว่าไปเถิดให้พวกเราเข้าไปใกล้ที่เหล่านี้แห่งหนึ่ง และค้างในเมืองกิเบอาหรือเมืองรามา เขาทั้งหลายจึงผ่านไป เมื่อพวกเขามาใกล้เมืองกิเบอาซึ่งเป็นของคนเบนยามินดวงอาทิตย์ก็ตกแล้ว พวกเขาจึงแวะเข้าไปจะค้างคืนในเมืองกิเบอา เขาก็เข้าไปนั่งอยู่ที่ลานเมืองเพราะไม่มีใครเชิญพวกเขาเข้าไปค้างในบ้าน ในเย็นวันนั้นผู้อาวุโสคนหนึ่งเข้ามาเมื่อเลิกงานจากไร่นาแล้ว ชายนั้นมาจากแดนเทือกเขาเอฟราอิม มาอาศัยอยู่ในเมืองกิเบอา ส่วนชาวเมืองนั้นเป็นคนเบนยามิน เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นคนเดินทางที่ลานเมือง ผู้อาวุโสจึงถามว่า ท่านมาจากไหนและจะไปไหน เขาตอบว่า พวกเราเดินทางจากเบธเลเฮมในยูดาห์ จะไปที่แดนไกลโพ้นแห่งเทือกเขาเอฟราอิมซึ่งข้าพเจ้ามาจากที่นั่นข้าพเจ้าไปเบธเลเฮมในยูดาห์มาและข้าพเจ้ากำลังจะไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ไม่มีใครเชิญข้าพเจ้าเข้าไปพักในบ้านเลย พวกเรามีฟางและอาหารสำหรับลาอีกทั้งอาหารและเหล้าองุ่นสำหรับข้าพเจ้าและภรรยากับคนรับใช้ที่อยู่ด้วย พวกเราไม่ขาดสิ่งใดเลย ผู้อาวุโสจึงพูดว่า สันติสุขจงมีแก่ท่านเถิดถ้าท่านขาดสิ่งใด ข้าพเจ้าขอเป็นธุระทั้งสิ้น เพียงแต่อย่าค้างคืนที่ลานเมืองเลย เขาจึงพาชายนั้นเข้าบ้านเอาอาหารให้ลา ต่างก็ล้างเท้าของตนแล้วก็กินและดื่ม
นะครับ ในบริบทตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดถึงหลังจากที่ คนเลวีคนนี้เนี่ยกับคนใช้แล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ย ออกเดินทางนะครับจากบ้านของพ่อตาของเขานะครับแล้วก็ พร้อมด้วยคนใช้นะครับ ในข้อที่10เนี่ยใน ข้อที่10แต่ชายคนนั้นไม่ยอมค้างคืนเขาจึงลุกเดินไปพร้อมกับภรรยาน้อยแล้วก็ลาคู่หนึ่งนะครับ ซึ่ง ในเมืองเยบูสนะครับ คือเยรูซาเล็มนะครับซึ่งเป็น คนเลวีคนนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ต้องการที่จะ ค้างคืนหรือว่าต้องการแวะ พักแถวซึ่งเป็นบริเวณนั้นซึ่งเป็นพื้นที่ของคนต่างด้าวนะครับเขาก็เลยต้องการที่จะเดิน ต่อไปนะครับถึงเมืองกิเบอานะครับซึ่งเป็นคนของเบนยามินนะครับพอ มาถึงกิเบอาเนี่ยก็ ดวงอาทิตย์ก็ ใกล้ตกใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องการที่จะ ค้างคืนที่นั่นเพราะว่า เดินต่อไปก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามืดนะครับ พอไปถึงใช่ไหมครับในข้อที่13เนี่ยพอมาถึงกิเบอาเนี่ยเขาก็บอกคือคนใช้เลวีก็บอกคนใช้ว่าไปเถิดให้พวกเราไปเข้าไปใกล้ ที่เหล่านั้นแห่งหนึ่งนะครับค้างคืนในเมือง กิเบอานะครับหรือเมืองรามานนะครับแล้วก็เขาก็ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าซึ่ง กิเบอาเนี่ยซึ่งเป็น ของคนเบนยามินนะครับดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะครับเขาก็เลยเข้าไป ค้างคืนที่นั่นนะครับซึ่ง ข้อที่15เนี่ย คือเขาก็อาจจะไม่ได้ไปพักที่พักหรือว่าโรงแรมแต่อย่างใดนะครับแต่พวกเขาเลือกที่จะ พักอยู่ในหลังเมืองนะครับก็ซึ่งเป็นอาจจะเป็นลานกว้างๆแล้วก็อาจจะเป็นที่ทุกคนนะครับ สามารถค้างคืนที่นั่นได้นะครับแล้วเขาก็ค้างคืนที่นั่นเพราะว่าไม่มีใคร เชิญพวกเขานะครับเข้าไปพักในบ้านของคนเหล่านั้นได้ด้วยนะครับในข้อที่16เนี่ยในเย็นวันนั้นมีผู้อาวุโสคนหนึ่งเข้ามาเขาเข้ามาเมื่อเลิกงานจากไร่นาแล้วชายคนนั้น ชายนั้นมาจาก แดนเทิดเขาเอฟราฮิมเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนนั้นเป็นคนเบนยามินนะครับ เขาก็เงยหน้าดูเห็นแล้วก็เห็นคนเดินในที่หลังเมืองใช่ไหมครับเขาก็เลยผู้อาวุโสคนนั้นก็เลยถามว่าพวกท่านมา จากไหนและจะไปที่ไหน เขาตอบว่าเขาก็คือคนเลวีคนนี้นะครับตอบว่าพวกเราเดินทางจากเมืองจากเบธเลเฮม ไปยูดาห์ใช่ไหมครับจะไปที่แดนไกลพ้นแห่งเทือกเขาเอฟราฮิมเพราะว่าเขามาจากที่นั่น นะครับและข้าพเจ้ากำลังจะไปยัง พระนิเวศของพระยาเวห์นะครับ ไม่มีใครเชิญพวกข้าพเจ้าเข้าไปในที่พักในบ้านเลยนะครับอาวุโสคนนี้ก็เลยเชิญเขาเข้าไป แล้วก็กินอยู่แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าพวกเรา คนเลวีคนนี้ก็บอกว่าพวกเรามีฟางอาหารสำหรับลานะครับแล้วก็หลังจากนั้น ข้อที่20เนี่ย ผู้อาวุโสจึงพูดว่าสันติสุขจงมีแด่ท่านเถิดถ้าขาดสิ่งใด นะครับข้าพเจ้าขอเป็นธุระทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ อย่างค้าง ที่ลางเมืองนะครับ พวกเขาจึงพาชาย เขาจึงพาชายคนนั้นเข้าบ้านเอาอาหารให้ลาต่างก็ล้างเท้าของตนแล้วก็กินและดื่ม พี่น้องครับในจากพระธรรมตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้หัวเรื่องกับพี่น้องหนึ่งคืออย่าทำตามใจตัวเองนะครับ ก็สาเหตุ นะครับเมื่อการที่เราทำตามใจตัวเองนะครับเรารู้ว่าสาเหตุของการ ที่ภรรยาน้อยของชายคนนี้หนีกลับไปยังบ้านของเขา ก็สิ่งหนึ่งที่ ทำให้ นางตัดสินใจที่หนีกลับไปบ้านของพ่อเขาคืออาจจะเป็นเพราะผู้ชายคนนี้ทำตามใจตัวเองมากจนเกินไปแล้วไม่เป็นที่ ยอมรับหรือว่า ภรรยาเขาไม่ชอบใจ นะครับพี่น้องครับในตอนนี้เนี่ยเขาระหว่างเดินทางนะครับเขาก็ไม่มีที่ อาศัยแต่เมื่อมาถึงเมืองกิเบอาเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น เมืองของเบยามินใช่ไหมครับ เขาก็เลยชายคนนี้ก็เลยชวน พวกเขาเข้าไปที่บ้านของเขาแล้วก็กินดื่มนะครับ พี่น้องครับถ้าเราดูเนี่ยถ้าเราดูต่อไปเนี่ย นะครับ การที่ ค้างคืนในเมืองเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ เลวร้ายเกิดขึ้นนะครับก็เราอาจจะมีโอกาสดูต่อไปในวันถัดไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ เมื่อนะครับจากบริเวณจากพระธรรมตอนนี้เนี่ยการที่เราหลายครั้งพี่น้องครับหลายครั้งที่เราทำตามใจตัวเองเนี่ย นะครับหรือว่าเลือกทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนา นะครับจนมากเกินไปมัน นำผลเสียมาสู่ตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง นะครับ เราก็ได้เห็น ตัวอย่างจาก ชนชาติอิสราเอลที่ เมื่อสมัยโยชูวาเมื่อผู้วินิจฉัยคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่มากอบกู้ชีวิตของเขาหลังจากชีวิตของเขา หลังจากผู้วินิจฉัยนะครับ สิ้นชีวิตไปอิสราเอลก็กลับมาทำตามใจตัวเอง แล้วหันหลังให้กับพระเจ้า สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องพบเจอกับสิ่งที่เลวร้าย พี่น้องครับหลายครั้งชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากชีวิตของชนชาติอิสราเอล เมื่อเราหลายครั้งนะครับหลายครั้งที่เราเลือกทำตามใจตัวเอง มากจนเกินไป และปรารถนาสิ่งที่ ของ ปรารถนาใจตัวเอง มากเกินไป พี่น้องครับ ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่สามารถทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนาหรือว่าเราไม่สามารถเลือกทำทุกได้ไม่ได้หมายความว่าแต่บางครั้งนะครับเรา นะครับเลือกตัวเองเลือกทำตามใจตัวเองมากจนเกินไปโดยที่ไม่ได้ มองเห็นสิ่งที่ อันตรายหรือว่าไม่ได้เห็นผล ที่ตามมานะครับ ผู้ชายคนนี้คงไม่รู้ว่าการที่เขาค้างคืนที่นี่เนี่ย วันข้างหน้าเนี่ยจะในคืนนั้นเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาหรือว่าคนใน คนของเขานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอให้เราระมัดระวัง นะครับ ขอให้เราระมัดระวังว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยบทเรียนในเช้านี้เนี่ยพระเจ้ากำลังสอนให้เราว่า เราอย่าปรารถนาหรือว่าเราอย่าเลือก หรือว่าเราอย่าทำใจอย่าทำตามใจตัวเองมากจนเกินไป นะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เรา จะระมัดระวังที่เราจะไม่ให้ใจของเราเป็นใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะไม่ปรารถนาทำตามใจตัวเองมากจนเกินไป ขอให้พระเจ้าเมตตานะครับว่าการที่เราไม่ทำตามใจตัวเองเนี่ยนะครับมากจนเกินไปมันก็เป็นผลดีนะครับเป็นพรเราสามารถที่จะ ไม่นำผลเสียมาสู่ตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวของเราคนรอบข้างของเรา นะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าไม่พอพระทัย ถ้าลูกของพระองค์ ทำตามใจตัวเองนะครับพระเจ้าไม่พอพระทัยหากเรา ปรารถนา ทำตามใน สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ ไม่ฟังพระเจ้านะครับเพราะว่า ความบาปนะครับเริ่มต้นมาจากการไม่เชื่อฟัง แล้วก็ผมเชื่อว่าผู้ชายคนนี้การที่ภรรยาของเขา หนีไปหรือว่ากลับไปก็อาจจะไม่เชื่อฟังภรรยาของเขาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราให้เราเรียนรู้ว่า พระเจ้าปรารถนาให้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับพระเจ้า มีพระประสงค์ที่ดีต่อเรานะครับเมื่อพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีต่อเราเนี่ยพระเจ้าก็มีความคาดหวังว่าเรา จะไม่ทำตามใจตัวเองนะครับแล้วก็ จะทำตามในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องครับในเช้าวันนี้ที่เราจะทำตาม น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อเรานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน ด้วยที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ ทำตามใจตัวเอง มากจนเกินไปแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะฟังพระเจ้า จะทำตามสิ่งที่พระองค์พอพระทัยและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำใจข้าพระองค์ทั้งหลายนำความคิดของข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้านี้ที่จะเริ่มต้นกับที่จะให้พระองค์เริ่มต้น ทุกเช้าและเริ่มต้นกับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่จะรักษา ใจของข้าพระองค์ทุกคน ที่จะไม่ปรารถนาทำตามใจตัวเองขอพระองค์เมตตาและนำข้าพระองค์ทุกคน ขอการอวยพรมาเหนือชีวิตของข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน